เฮ้ย ใช่มนุษย์ป่าปะวะนะ ใช่ปะวะ ใช่เปล่าทุกคนช่วยดูหน่อยใช่เปล่า เฮ้ยมนุษย์ป่า นะ เฮ้ย มาทำอะไรตรงเนี้ย เฮ้ย ทนผมไม่กล้าเดินเข้าไปนะ ใช่ปะนะวะ โอ้ทุกคนดู ไม่มีกางเกงใส่เสื้อไม่มีเลยนะนี่ทุกคน โป๊ะเลยนะทุกคนเอาไงดีวะ แล้วมาอยู่อะไรตรงเนี้ย ผมใส่ดูได้แค่ตรงเนี้ยทุกคน ดู มนุษย์ป่าไม่เหลืออะไรใส่เลยนะ ไปเลยเรากลับไปนู่นกันดีกว่าไหมไป ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ป้านาอาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดผาหลอนครับผมก็ครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาหามนุษย์ป่านะหลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาหนึ่งวันนะวันนี้ผมจะมาดูมนุษย์ป่าเพราะว่าหายเงียบมากเพราะว่ามนุษย์ป่าเป็นไงบ้างนะเพราะช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากครับผมทุกคนฝนตกมาก หนักมากนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอมนุษย์ป่าแบบมนุษย์ป่าจะอยู่ยังไงทุกคนเพราะว่าวันนี้ผมก็แบบไม่ได้มาหามนุษย์ป่าหลายวันแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลยมากับเพื่อนใหม่ด้วยนะครับผม
สวัสดีนะครับจากน้องใหม่นะครับผม
ทุกคน ก็เป็นกำลังใจพวกผมสองคนด้วยนะครับเพื่อจะไปหามนุษย์ป่านะไม่รู้ว่าจะเจอมนุษย์ป่าเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วฝนตกหนักมากเพราะว่าอากาศช่วงนี้แบบแปรปรวนนะทุกคนฝนตกบ้างไม่ตกบ้างเพราะเมื่อคืนอ่ะฝนตกหนักมากนะตกทั้งคืนเลยทุกคนไม่รู้ว่ามนุษย์ป่าจะอยู่ยังไงครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาหามนุษย์ป่านะไม่รู้ว่าจะเจอป่ะถ้าไม่เจอก็ขออภัยนะเอาอย่างนี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดีกว่าทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ก็ครับผมตอนเนี้ยผมก็อยู่ในไร่ชาวบ้านนะไม่รู้ว่าจะเจอมนุษย์ป่าเปล่า เพราะได้ข่าวว่าแบบมนุษย์ป่าหายไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักไง เข้าไปเข้าไปหามนุษย์ป่า ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมา หนึ่งวันแล้วทุกคนผมไม่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพราะอยู่ช่วงฝนตกนะเมื่อเช้าฝนก็ตก ผมก็เลยไม่ได้มา เนี่ยผมก็เลยใช้โอกาสนี้แหละฝนไม่ตกอ่ะ เพื่อจะไปตามหามนุษย์ป่า ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกับ น้องใหม่ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหามนุษย์ป่า ช่วงนี้แบบเงียบๆนะมันเงียบๆมาก ดูฝนฟ้าอากาศ ฝนจะตกไงไม่รู้อะ ไป มนุษย์ป่า
น้ำขุ่นปะ
ไป
เลยเลยอะไรไหมเนี่ย
โห จะข้ามได้ป่าวะ
เป็นวันเป็นวันน้ำเหมือนกันเฮ้ย
โอ้โหดูน้ำ อือหือ เอาไงดีอะ
เนี่ย เนี่ยเราวันน้ำก่อน เรานี่แป๊บนึง ไม่ได้วะ อุ้ย
ระวัง น้ำลึกป่ะ โหน้ำขึ้นเยอะเลยนะ
เฮ้ย อะไรนะ
ไปได้ป่ะ โอ้โหน้ำลึกมาก โอ้โหน้ำเย็นมากเลย โอ้ย ไปได้วะเนี่ย
ไหน
โอ้โหน้ำลึก โอ้โหน้ำลึกมาก ฝนตกหนักมากคน
น้ำแรงจัดอ่ะ เฮ้ย
ระวังระวังขึ้นมา โอ้โหน้ำแรงจริงเลย โอ้โหดูคน ระวังระวัง โอ้โหขนาดนี้ยังไม่มาถึงตรงนี้เลยนะ ก็เปียกหมดแล้วทุกคน อืม
โอ้น้ำแรง
โหน้ำลึกมาก โอ้โหฝนตกแม่งน้ำแบบท่วมขนาดนี้เลยอะทุกคน อือหือให้ดูเลยนะครับผม น้ำลึกไม่ลึกอะ น้ำลึกไม่ลึกก็ดูนะทุกคน ว่าลึกแค่ไหน อ่าเปียกหมดเลยนะ เราไปหามนุษย์ป่ากัน ไป โอ้ไม่รู้ว่าจะเจอมนุษย์ป่าเปล่า เปียกหมดเลยนะ โอ้ฝน เจอเปล่า
ไม่เจอเลย
มนุษย์ป่าอยู่ปะ โหมันตกหนักมาก มนุษย์ป่าจะอยู่ยังไงวะเนี่ย
มันไม่ทันเลยโน่เนี่ยทำเหมือนเลยอยู่ข้าวเลยอะ
เฮ้ยมนุษย์ป่าไม่อยู่เหรอ
อยู่ อยู่ปะ หนุดป้า
มนุษย์ป่า อุ้ยเวียดนาม
เอาอยู่ด้วย
อยู่ป่ะ
ให้เลย
โอ้โหไม่อยู่ทุกคนเอาไงดีวะ
ห้าวันดิหากันตัดอะ ห้าวันนึง
เฮ้ย หนูไม่มีนะ โหเอาไงดีวะ มนุษย์ป่า
นี่ติดเป็นบ้านถ้าดุไปเป็นบ้า
โอ้เงียบมาก ใช่เพราะผมดูคลิป พี่เชนนะทุกคนว่ามนุษย์ป่า โดนโจรป่าเล่นงานนะ ว่าแล้วไม่อยู่ดีนะที่พวกผมเตรียมมาละ
นี่ลองหวานไงนี่นี่
โหลองเลย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปหามนุษย์ป่าแน่เลย ผมขออนุญาตตั้งกล้องกันนะครับผม แต่งตัวเดินเข้าป่าก่อนนะ คน
อ้าวลุลงลงอุ้ย ลงมา โอเควัด
คนวันนี้ผมมา ทุกคนนี่ผมเอามีดอาจารย์ดูมาด้วยนะ
ไม่ได้มามันเบานะทุกคนนี่
ไม่ได้มามือเปล่านะนี่
ป้องกันเพื่อป้องกันตัวนะ
ป้องกันตัว
มีลวงอาคมด้วยไม่ใช่มีธรรมดาด้วย คมกีบอะ
โหช่วงนี้ก็ยุงเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวทายากันยุงกัน
เห็นไหม
ช่วงนี้ยุงเยอะ
โหมาไม่ลำบากเลย
ใช่น้ำก็ลึกนะอีกอย่างอะยุงก็เยอะด้วยทุกคน
เรียกเลย เรียกเลย เอา
ดูทุกคน ไส้ไหลพุ่งหมดเลยนะ
นี่นะครับยากยุง
นี่ทาเลย
ไหวแล้ว ก็ไปก็อันนั้นอีกแก
ใช่ กระเป๋าของน้ำน้ำนะ
ไม่ไหวไปนี่ มันเยอะแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าไปหามนุษย์ป่านะทุกคน
โอเค
มนุษย์ป่าได้ให้ตัวไปนะไม่รู้ว่าโจรป่าจับตัวไปหรือเปล่า มาทุกคนเดี๋ยวเข้าไปหามนุษย์ป่า
เดี๋ยวไปก่อนเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เสื้อนะทุกคน ยุงเยอะมาก ไปทุกคนไปแบบนี้เดี๋ยว
โอเค
มีดอาจารย์ดู
เดี๋ยวไปก่อนเลย
ผมเอามีดอาจารย์ดูมาด้วยนะ เพื่อป้องกันตัวนะทุกคน ช่วงนี้โจรป่าระบาดหนักมาก
เอาท่าไปให้สุดเดียว
ใช่เราต้องตามให้สุดไป พร้อมแล้วไป ผมไม่ให้อันนี้ ให้ให้โจโจไปเนี่ย
โอเค
โจทองไป ไปทุกคน
อ่ะ
เดินตามหามนุษย์ป่าด้วยไป
บรรยากาศก็ดินชื้นนะทุกคน อากาศชื้นมากเลยฝนตกมันหนักจัดอะ ตกทั้งมันคือตกทั้งคืนนะทุกคนบอกก่อน
ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นร่องรอยมนุษย์ป่าเลยนะทุกคน
ดูบรรยากาศนะทุกคน
ไม่รู้ว่าโจรป่าจับสิ
มีร่องรอยน้ำคุณน้ำขังนะครับ
บรรยากาศเย็นมาก ไป
ไป
ลง มันไกลมาก
นี่นะครับทุกคนธรรมชาติบ้านเรานะครับ
โอ้ ป่ารกมากนะครับผม
โอ้ย
ป่ารกมากบอกเลย เดินยากมากเลย
เอ้ยทุกคนมีนกเลยนะเจอนกวะไปนี่บินไปบินไปแล้วบินไปแล้วเจอ ทุกคน นกนะครับนะผมชิมตัวไม่ดูนะครับ นี่ทุกคนนกเจอบินไปแล้ว เอ้ยเอาได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงๆใช่ปะ
ฮะ นี่กางเกงในพันนะนะ
ใช่ใช่ใช่
คุ้นๆหน่อย โอ้ยปลาโลจัดอะ ดูดูแล้วทุกคน
ดูดู ดูดู
นี่นะครับ
เฮ้ยเป็นไง
ว่า
มาดูนี่เฮ้ยมันมีรอยมีรอยเลยมันรอยตีนเลยดู
เฮ้ย
มันรอยตีนเลย
เนี่ยทุกคนซูมให้ดู
เฮ้ย
ไปเดินมาขนาดไป
เฮ้ยเรามาถูกทางไป
มาดู
โอ้ รอยลึกมาก บอกเลย มันแบบมาหักกิ่งไม้มามันมาปิดป่าเลย
ตันเหรอ ไหน
เนี่ย หรือจะให้เดินไปทางนี้ไป
เฮ้ยทุกคน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไป ไปเดินทางนี้
มันไม่ใช่ มันขนาดนั้นเลย
โจรป่าแน่ๆเลยเนี่ยโจรป่าชอบทำแบบนี้แบบชอบปิดทางทุกคน
โอ้ยเชี่ย
นี่ครับโจรป่าชอบปิด
ลำบากจัดอะ
อืม อืม ใช่เลยโจรป่ามาตัดไม้เนี่ยมาสร้างที่อยู่แถวนี้นะ โอ้โห
คน
ไป ไปทางนี้ก็
เราจะเดินไปให้สุดนะครับ ถ้ามันยังมนุษย์บ้าก็ ต้นไม้นี่ดูทุกคน มันใจมากเลยนะครับ ไปเพื่อนว่า เป็นธรรมชาติมากจัดอะเป็นธรรมชาติจัดอะ
ใช่คน
ดู ธรรมชาติบ้านเรา
ตอนนี้ยังยัง ยังไม่รู้เลยว่าจะเดินไปทางไหนต่อนะ
ไม่ใช่เรื่องประสบการณ์
เราต้องเดินตรงไปแน่เลย
เราจะไปสุด
คน
ไป
นี่เดี๋ยวผมก็ให้เพื่อนใหม่เดินนำหน้านะ
ใช่ไหม
ไปมาดูไป ไปเพื่อนเพื่อนใหม่ไป
ไป ขึ้นวัด
ไป
ต้องทาง
มีสองทางไหน
นี่ทางนี้ ต้องทางนี้ทางนี้
โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปทางนี้หลักเดี๋ยวขึ้นมาทางนู้น หรือว่าคนละทาง
ไป
เนี่ยเดี๋ยวทางนี้นะเดี๋ยวทางนู้น
ไป
เพื่อมีอะไรเรียกเรียก
โอเค เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนใหม่เดินขึ้นไปนู่นนะผมจะมาทางนี้ไป อุ้ย ไม่ โอ้มีทางไล่ทางเลยมาดูดิ ทางนี้ก็มีนะทางนี้ก็มี มีสองทางเลย
ฮะ
โอ้โห เนี่ยผมก็ไม่เคยมานะครับผม
ทางไหนเนี่ย ไม่ทะลุไปพม่านี่จบเลยนะ
ลองไงดีวะลองไปทางนี้
ทางนี้ไปทางนี้นะครับ
ไป โอ้โห เอาแล้วงานเข้าแล้วทุกคน ดู ทางนี้ก็มีนะ แล้วก็มีสั่งทางใหม่ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ
อ้า
เฮ้ย
อ้า
เป็นไร
ขาพลิก
เป็นไรเฮ้ย
ขาพลิก
เฮ้ยมีมีรอยหักเฮ้ยมันไม่ มีมีรอยไม่หักด้วย
ขาพลิก
ไหวเปล่าไป
ขาพลิก เอ้ย
เอาทุกคน เอาไงดีวะ ไปแล้วกลับกลับก่อนไป
ขาพลิกพี่วัด พอก่อนขาพลิก
เอาไงดีวะ
มีกล้องก็ได้ขาพลิกว่ะ
ทนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะ เดี๋ยว
ค่อยๆกัน
ไปเจอกันเอาทุกคนครับตอนเนี้ย ผมก็ขับขึ้นมาใหม่เลยนะผมก็ไปส่งเพื่อนใหม่ไว้ตรงอันนั้นนะผมก็ให้คนมารับไปแล้วทุกคนครับผมก็เลยตัดสินใจมาคนเดียวไม่เป็นไรทุกคนผมมี มีดของอาจารย์ดูนะมีดลงอาคมนะไว้ป้องกันตัวผมก็ไม่กลัวนะเพราะว่ามีของขลังจากอาจารย์ดูติดตัวนะครับผมเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว ผมจะเดินไปด้วยไม่รู้ว่า จะเจอเปล่าทุกคนก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะ ผมก็สงสัยสงสัยผมก็จะหามนุษย์ป่าให้เจอนะครับผม ตอนนี้ผมมาคนเดียวไม่เป็นไรผมมีมีด ของอาจารย์ดูลงอาคมไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหามนุษย์ป่ากันไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ใช่มนุษย์ป่าปะวะนะ ใช่ปะวะ ใช่เปล่าทุกคนช่วยดูหน่อยใช่เปล่า เฮ้ยมนุษย์ป่า มานะ เฮ้ย มาทำอะไรตรงเนี้ย เฮ้ย ทนผมไม่กล้าเดินเข้าไปนะ ใช่พนาวะ โอ้ทุกคนดู ไม่มีกางเกงใส่เสื้อไม่มีเลยนะนี่ทุกคน โป๊ะเลยนะทุกคนเอาไงดีวะ ใช่มนุษย์ ใช่พนาปะวะ หรือเป็นมนุษย์ป่าฟังไหมใช่เปล่าพนา พนาใช่เปล่า วัดเนี่ยวัดเอง เฮ้ยใช่จริงด้วยเว้ย เอาไงดีวะ คนเดียวผมก็ โห เดี๋ยวผมถ่ายดูไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมขอหันกล้องหนีนะ หัวว่า ช่องผมจะปิวนะ เพราะมนุษย์ป่า ไม่เหลือแบบกางเกงอะไรใส่เลยนะแล้วกางเกงไปไหน กางเกงไปไหน ผมก็ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับผม เอาไงดีวะ ไป แล้วมนุษย์ป่า แล้วมาอยู่อะไรตรงเนี้ย ผมถ่ายดูได้แค่ตรงนี้นะทุกคน ดู มนุษย์ป่าไม่เหลืออะไรใส่เลยนะ ไปเลยแล้วกลับไปนู่นกันดีกว่าไหมไป ไป ไม่ไป เอาไงดีวะทุกคน เรามาอยู่อะไรตรงเนี้ย โอ้ยป่าลึกด้วยนะ เอาไงดีวะ มนุษย์ป่าไม่มีอะไรใส่เลยนะ แล้วกางเกงกางเกงอยู่ไหนอะกางเกงอยู่ไหน เอาไงดีวะ ไปแล้วว่าเรากลับก่อนไปไปมนุษย์ป่าไป ไป ไปเดินไปเลย ผมผมจะผมก็จะถ่ายดูครึ่งตัวนะเพราะว่า มนุษย์ป่า ไม่มีกางเกงใส่นะครับผม กลัวว่าช่องจะปิวนะกลัวว่าช่องผมจะปิวนะเพราะมนุษย์ป่า ไม่มีกางเกงใส่ทุกคน ไม่รู้กางเกงไปไหนนะ เอาแล้วทุกคนงานนี้ ผมถามก็ไม่ตอบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เอางี้ดีวะ ทุกคนครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้อยู่เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันข้างล่างนู่นดีกว่าทุกคน ไป ก็ครับทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ป่านะครับผม เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนนะ เหลือไกลมาก ไปมนุษย์ป่า ผมถ่ายดูไม่ได้นะครับผมไป ไปเดี๋ยวไม่ต่อไป ทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมนุษย์ป่าก็ไม่ยอม บอกผมเลยนะ เข้ามาป่าลึกมาก ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อ ต้องเดินนี่ไกลเลย ไป ผมดู อืม ยากมาก ไปกันต่อไป ไป ไปมนุษย์ป่ะไป ทางรกมาก กลมมาไป คนหลงหรือเปล่า โอ้ ถึงแล้ว ไงดีวะ เดี๋ยวกระเป๋ามีเสื้อกางเกงป่ะ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผม ใส่ ใส่กางเกงป่ะ โอ้ทุกคนพวกมีกางเกงใส่นะ ใส่ไหมกางเกงใส่นะทุกคน ตอนเนี้ย ตอนนี้ในกระเป๋าผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ปิดก่อน อะไรนะ ว่าไง กางเกง ไหน ไหนอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีเลยไหน อ๋อนี่ใช่ไหม โห โอเคโอเค ใส่เลย เอาไงดีวะ ฝนตกหนักมากครับ ใส่เสร็จยัง โอเค นี่ทุกคน โอ้ยผมตามหาผมใจแทบหายนะไม่รู้มนุษย์ป่าหายไปไหนทุกคนยังดีนะที่ยังเจอ ผมขอนั่งพักก่อน เออ เป็นไงเกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ คนเหมือนมนุษย์ป่าจะไม่ตอบอะไรผมเลยนะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาอยู่ตรงนั้น ฮะ โอ้ไงดีวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หืม เป็นไร จบแล้ว มันคุยกับมนุษย์ป่าไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม เหมือนผมคุยกับมนุษย์ป่าไม่รู้เรื่องเลยนะ จะเอาไงดีแล้ววะทีนี้ แบบเหมือนมนุษย์ป่าแบบมีอาการเปลี่ยนไปนะ ผมถามแม่งผมถามไม่ตอบผมเลยนะครับผม ผมถามไม่ตอบผมเลยนะ ไงดีวะ อุ้ย ตรงนี้ก็ฝนตกละ ฝนตกละ ฮะ ฝนมึนเขาไล่ผมกลับไปละ มันคุยหันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับผม จู่ๆเขาก็จะไล่ผมกลับนะ โดนผมก็ตอนแรกผมก็มาเพื่อนใหม่นะเพื่อนใหม่ก็ ขาพลิกนะครับผมก็เลย ผมก็เลยแบบกลับไปส่งนะกลับไปส่งแล้วก็โทรเรียกเพื่อนให้มารับนะ ตอนนี้ก็ ต้องรอดูอาการน้องใหม่อีกทีนะตอนนี้ดีนะที่เจอมนุษย์ป่าทุกคน ดีนะที่เจอมนุษย์ป่า ผมก็รู้สึกปลอดภัยแล้วตอนนี้มันฝนจะตกเลย ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วเอาไงดีวะ หืม ให้กลับไป จะกลับดีไหมทุกคน โอ้ย ทุกคนคิดว่าจะเอาไงดี คิดว่าจะเอาไงดี กับมนุษย์ป่า จู่ๆก็จะให้ผมกลับนะ ทุกคนมนุษย์ป่าแบบไปนั่งนะแก้ผ้านู่นเลยทุกคนไม่มีอะไรใส่เลย โหผมตกใจหมดเลย นึกว่าเจอคนป่าฝูงใหม่ที่ไม่ใช่พนานะ ก็เป็นไปได้ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้ว เป็นไงพนา ไหวไหม ไม่ชวนพนากลับไหมกลับบ้านกับพี่ไหม ไม่กลับ ไม่กลับพนาจะอยู่ที่นี่เหรอ กลัวพนาจะหายตัวอีกนะทุกคน ผมก็อดเป็นห่วงพนาไม่ได้ เอาไงดีพนาไม่กลับกับพี่ใช่เปล่า ไม่กลับ ไม่กลับใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร จะไปนู่นอีกนะโอเคไหม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่พนาต้องอยู่ตรงนี้นะพนาห้ามไปไหนเด็ดขาด เดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเอาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนี่ยไว้เจอกันคลิปใหม่ทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ